สวัสดีครับ พบกันตอนเช้าวันนี้ครับไร่อ้อยสมใจนะครับ วันนี้นะครับผมจะให้เพื่อนๆนะครับ มาสังเกตดูนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคนที่รักการปลูกอ้อย โดยเฉพาะสายหวานอ้อยคั้นน้ำนะครับ วันนี้นะครับคือจะให้เพื่อนๆมาดูอ้อยตอนะครับอ้อย ตอสองนะครับตอสองหลังที่ว่าตัดรุ่นแรกไปนะครับดูอ้อยตอที่ว่ามันขึ้นมานะครับ ก็คืออ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับ จะให้ เพื่อนๆมาเปรียบเทียบนะครับมาเปรียบเทียบมาดูการเจริญเติบโตของอ้อยตอ สุพรรณบุรีหนึ่งนะครับว่าเขาโตเร็วขนาดไหนนะครับ ซึ่ง ที่ให้เพื่อนๆได้ดูอยู่นี่นะครับที่เห็นอยู่นี่นะครับ ผมตัดไปประมาณเดือนนะครับเดือนกว่าๆนิดๆนะครับ แต่จะให้ดูการเจริญเติบโตนะครับว่าเมื่อเป็นอ้อยตอสองนะครับเขาโตเร็วมากนะครับโตเร็วมากๆนะครับโตเร็วมากเลยเนี่ยผมได้ตัดนะครับส่งเป็นท่อนพันธุ์ไปให้เพื่อนๆที่ได้สั่งเข้ามานะครับตัดล้างกอไปเลยนะครับนี่ผมตัดล้างกอนะครับแล้วก็เนี่ยครับคือหน่อที่ว่าก็ขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้ส่วนที่เนี่ยครับอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับยังไม่ได้ตัดอ่าตอแรกนะครับรุ่นแรกเนี่ยเป็นอ้อยอายุหกเดือนนะครับอายุหกเดือนก็ตัดเป็นท่อนพันธุ์นะครับแล้วก็นี่ดูอ้อยปลูกใหม่นะครับเออไม่ใช่อ้อยปลูกใหม่อ้อยตอที่มันงอกขึ้นมาใหม่นะครับผมจะให้เปรียบเทียบกันสองอย่างนะครับให้ดูกันสองอย่างก็คืออ้อยอายุเดือนกว่าๆคืออ้อยตอกับอ้อยปลูกใหม่นะครับผมผมมีปลูกใหม่ด้วยแล้วก็อ้อยตอเดิมกอเดิมด้วยนะครับนี่คืออ้อยตอเดิมที่เราตัดไปนะครับตัดไปมันขึ้นมาเร็วมากๆนะครับเนี่ยครับเร็วมากๆให้ดูแต่ละกอนะครับแล้วก็ที่เป็นอ้อยตอมันก็จะลำใหญ่ๆนะครับขึ้นออกมาเนี่ยลำต้นนะครับลำเนี่ยก็จะใหญ่เนี่ยครับลำจะใหญ่แล้วก็เท่าที่ผมสังเกตดูนะครับก็คือจะไม่มีขึ้นแบบต้นเล็กๆแบบต้นตะไคร้มาเลยนะครับจะขึ้นเป็นตัวจริงหมดเลยนะครับเพราะว่า อ่าผมตัด ลึกนะครับตัดลึก อ่าหน่อที่ขึ้นมาใหม่มันก็โผล่มาจากส่วนลึกนะครับ โผล่มาจากส่วนลึก มันก็ทำให้ต้น นะครับลำต้นเนี่ยจะสมบูรณ์หมดเลยนะครับดูใน ในแต่ละต้น นะครับจะเป็นต้นสมบูรณ์ แล้วก็เราก็สามารถดูออกตั้งแต่ตอนนี้ครับว่าลำต้นเขาจะใหญ่นะครับ นี่ให้ดูแต่ละกอนะครับ นะครับจะขึ้นมาสมบูรณ์ทั้งนั้นเลย นะครับ สมบูรณ์ทั้งนั้นเลย แต่ทีนี้ จะมาเปรียบเทียบกับ อ้อยปลูกใหม่ครับ ผมมาปลูก ติดติดกันเลยคือปลูกระหว่างร่อง นี่ครับ นี่คืออ้อยปลูกใหม่แล้วก็อายุหนึ่งเดือนเหมือนกันนะครับ เพราะว่า อ่าหลังจากที่ว่าตัด ตัดต้นอ่ากอเดิมสุพรรณหนึ่งออกไป พอหลังจากนั้นอีก สองสาม วันนะครับผมก็เนี่ยมาขุดหลุมแล้วก็ปลูกเสริมนะครับเพราะว่าผมต้องการขยายพันธุ์ที่ปลูกเสริมนี้ก็คือ อ้อยอ่าเบอร์เจ็ดสิบห้านะครับเบอร์เจ็ดสิบห้าซึ่งผมต้องการขยายพันธุ์ให้ ให้ได้ อ่าหลายๆกอนะครับก็ไม่มีที่ปลูกแล้วก็เลยมานะครับเนี่ยครับปลูกกึ่งกลางระหว่าง อ่าอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งที่เราได้ตัดไปนะครับ เพราะว่า อ่าของเดิมนะครับของเดิมคือที่ผมปลูกอ้อยสุพรรณบุรีหนึ่งเนี่ย มันห่างกันสองเมตร ห่างกันมาสองเมตรแล้วก็ ผมเลยมาปลูกอ้อยเบอร์เจ็ดสิบห้า กั้นกลางนะครับก็เลยเนี่ยความห่างระหว่างกอก็คือหนึ่งเมตรนะครับแต่ว่าล่องทางเดินนะครับก็ยังเป็นสองเมตรเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับอ้อยหนึ่งเดือนเนี่ย ระหว่างอ้อยปลูกใหม่ อยู่ขนาดนี้นะครับอ่า ส่วนนี้อ้อยโต นะครับอ้อยโต เห็นไหมครับอ้อยโต มันโตเร็วเพราะว่าอ่าเง่าของมันนะครับหรือว่าตอเดิมเนี่ยมันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ มันสมบูรณ์อยู่มันมีตอเดิมอยู่แล้วเราไม่ต้องปลูกใหม่มันเลยพอ งอกเป็นหน่อขึ้นมามันก็พุ่งอย่างเดียวเลยนะครับมันพุ่งอย่างเดียวเลย มันโตเลยมันไม่เหมือนกับอ้อยปลูกใหม่นะครับกว่าเขาจะงอกกว่าเขาจะตั้งตัวได้นะครับรากเริ่มเดินเริ่มกินอาหารเริ่มเจริญเติบโตเนี่ย มันจะใช้เวลาต่างกันนะครับดูเปรียบเทียบนะครับเหมือนกับ อะไรอ่ะ ตอนนี้คือมันมันมันจะคนละเรื่องกันเลยนะครับจะคนละเรื่องกันเลยนี่อายุหนึ่งเดือนนะครับ นะครับส่วนในนี้เดือนเดือนกว่าๆนิดๆนะครับคืออ้อยตอ นะครับ ดูนะครับคือแต่ละกอ เนี่ยนะครับอันนี้ก็ปลูกใหม่ นะครับส่วน กอนี้นะครับ อ่ากอนี้อย่างที่ผมเคยได้อธิบายเพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คือบางกอที่ว่าอ้อยตอเนี่ยที่เราตัดล้างกอนะครับ บางกอก็จะขึ้นเร็วบางกอก็จะขึ้นช้า อย่างกอนี้มันพิเศษอยู่ก็คือนะครับใจเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับ ตอนตัดล้างกอ ต้นนี้ขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยนะครับอันนี้อายุประมาณเดือนนึงนะครับเดือนเดือนเดือนกว่าๆเนี่ยขึ้นมาต้นเดียวนะครับ ขึ้นมาต้นเดียว ส่วนพวกนี้เนี่ยครับ มันขึ้นช้าเห็นไหมครับแต่ว่ามันก็ขึ้น มันก็แตกหน่อขึ้นมาเห็นไหมฮะ นี่ขึ้นต้นเดียวเองแรกๆเลยนะครับหลังจากนั้นหน่ออื่นก็ตามมา ตามมาช้านะครับตามมาช้าเลย ต่างกันหลายวันเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันก็งอกนะครับมันก็งอกขึ้นมาตามขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็ไล่ทันๆกันนั่นแหละครับอ่านี่เป็นอ้อยตอ นะครับเนี่ยดูอ้อยปลูกใหม่นะครับนี่เดือนกว่าก็อยู่ระดับนี้ นะครับ อ่าระดับนี้อ่านี่อ้อยตออีกนะครับผมก็ขุดสลับกันนะครับระหว่างอ้อยตอสุพรรณบุรีหนึ่งแล้วก็ อ่าปลูกเสริมนะครับคือเบอร์เจ็ดสิบห้า เนี่ยครับนี่คืออ้อยหนึ่งเดือน นะครับก็ขึ้นมาแค่นี้นะครับหนึ่งเดือน อ่ากอนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่อ้อยตอสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับตัดล้างกอเหมือนกัน นะครับก็ นี่ พวกนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเนี่ยต้นนี้ต้นนี้สองต้นขึ้นมาก่อน ส่วนพวกนี้ก็ตามมา นี่ตามมา ห่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ นี่คือการแต่ละกอมันจะไม่เหมือนกันนะครับเปรียบเทียบไม่เหมือนบางกอบางกอนี่ก็ขึ้นมาพร้อมๆกัน หลายๆต้น นะครับนี่ พอบางกอเนี่ย ก็อาจจะขึ้นมาต้นสองต้นก่อนแล้วก็ส่วนอื่นก็ตามมานะครับพวกที่ว่าขึ้นช้านะครับตามมา มันก็จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่แต่ละกอนะครับแต่ว่าพอเป็นอ้อยโตเนี่ยมันจะโตเร็วมากแล้วก็ขึ้นเร็ว นะครับ อ่านี่ครับ นี่ก็โตนะครับสุพรรณบุรีหนึ่งนะครับนี่ เร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็เจริญเติบโตดีมากนะครับต้น ต้นที่เป็นอ้อยโตนะครับขึ้นมาเป็นต้นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะครับต้นใหญ่ทั้งนั้น นะครับ จะเป็นต้นใหญ่ต้นต้นสมบูรณ์นะครับต้นสมบูรณ์เลย แล้วก็โตเร็ว นะครับ ก็ธรรมดานะครับถ้าเราปลูกใหม่มันก็ มันก็ช้าเป็นธรรมดากว่าจะโตกว่าจะ ตั้งตัวได้นะครับแต่ถ้าเป็นอ้อยโตก็คือ ตอของเขาเนี่ยมันมันสมบูรณ์อยู่แล้วมันเลยทำให้อ้อยงอกเร็วแล้วก็เจริญเติบโตเร็วนะครับวันนี้ก็ มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับระหว่างอ้อยปลูกใหม่และก็อ้อยตอ ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับเล็กๆน้อยๆเช้านี้นะครับ ผมก็เข้ามาตัดท่อนพันธุ์ให้เพื่อนๆที่ได้สั่งกันมาอีก นะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ